สวัสดีครับก็วันนี้นะครับผมพบนะครับจะมาแนะนำนะครับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกคนนะครับที่จะมาลองเขียนโปรแกรมนะครับไปดาวน์โหลดโปรแกรมนี้มาก่อนครับชื่อว่า Dev-C นะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้เขียนภาษา C ทีหนึ่ง ก็สามารถ search ใน Google ได้ครับ search คำว่า Dev-C ไปเจอแรกๆเลย นะครับอันนี้ก็ดาวน์โหลดกันโปรแกรมนี้ก็ฟรีครับใช้ได้ตามสบายนะครับ ก่อนอื่นครับต้องรู้จักก่อนครับว่าการเขียนโปรแกรมภาษา C เนี่ยมันจะไล่เขียนจากบนลงล่างครับ ก็ เริ่มแรกเนี่ยผมจะลองให้เขียนโปรแกรมที่มันแสดงผลบนหน้าจอแล้วกันว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ พิมพ์ตามนะครับผมก็จะพิมพ์คำว่า ชึบนะครับ อันนี้เป็นการ คำสั่งแรกนะครับ เป็นการขอเรียกคำสั่งพื้นฐานต่างๆ ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มพิมพ์คำว่า int main นะครับ int main เนี่ยครับเป็นสิ่งแรกที่เวลาเขียนโปรแกรมภาษา C นะครับ ทุกคำสั่งเนี่ยมันจะมาที่นี่ก่อน มาที่ int main ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวดูต่อไปเป็นยังไงนะครับ พอ int main เสร็จปุ๊บเราก็สั่งเลยครับ สั่งพิมพ์เลยครับ ให้แสดงผลลัพธ์ครับ hello world ครับ ทีนี้ถ้าเกิดพอเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการแปลเป็นภาษาคอมครับ หรือว่าเรียกว่า compile นะครับ กดปุ๊บมันก็จะแปลนะครับ เป็นภาษาคอม แล้วก็รันครับ แป๊บครับ อ่านทันไหมครับ ไม่ทันใช่ไหมครับ จริงๆมันแสดงแล้วนะครับ แต่ว่าเราอ่านไม่ทันครับ เพราะว่าเราไม่ได้ค้างหน้าจอไว้ครับ จริงๆ ถ้าเกิดเอาไปใช้จริงๆ เนี่ยไม่ต้องมีคำสั่ง2คำสั่งนี้ก็ได้ คือเราสามารถไปหารันได้ผ่าน DOS นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ DOS อยู่นะครับสมมติผมเปิด command line ปุ๊บ เปิด DOS ดู แล้วไปเปิดที่โฟลเดอร์นั้นนะครับ ก็จะเห็นนะครับ สมมติผมไปเปิดที่ โปรเจกต์ที่ผมเซฟไฟล์ไว้นะครับ ผมเซฟไว้ที่ D C D D ที่ไหนวะ C project slash อุ้ย ไม่ไปวะ ผมนี้ โอเค โอ้ย ลืมนะครับ แล้วก็ผมสั่งรันนะครับ ก็คือ hello.exe นะครับ มันก็จะพิมพ์แสดงข้อความเห็นไหมครับคำว่า hello world ทีนี้ถ้าเราไม่อยากใช้วิธีนี้นะครับ เราอยากให้กดรันแล้วเห็นทำยังไงครับ ก็คอนเซ็ปต์ของมันก็คือว่าค้างหน้าจอค้างไว้ครับ ผมก็ทำงี้ครับ พิมพ์คำว่า get char เข้าไปครับ มันก็จะค้างจอไว้ get char เนี่ยเป็นคำสั่งรับ input จาก user 1 ตัว นะครับ พอเราแปลนะครับ แล้วก็รันปุ๊บนะครับ ก็จะพบว่า โอเค พิมพ์แล้วว่าคำว่า hello world นะครับ โอเค ทีนี้นอกจากมันสามารถแสดงผลลัพธ์บนลงบนหน้าจอเนี่ย มันทำอะไรได้อีกนะครับ เราก็อาจจะทำให้มันคำนวณเลขต่างๆ ได้ครับ อย่างเช่น เฮ้ย อยากรู้ว่า3บวก7เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ปริ้นออกมา ทีนี้เนี่ย เวลาปริ้นออกมานะครับ สมมติผมบอกว่า print f 3บวก7อย่างนี้ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ พอผมแปลปุ๊บนะครับ ก็จะบึ้มครับบอกเฮ้ย มันจะมีแถบแดงๆขึ้นมาเห็นไหมครับ บอกเฮ้ย3บวก7ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันแปลไม่ออกครับเห็นไหมครับ มันขึ้น 3 แถวอย่างนี้ ที่มันแปลไม่ออกเนี่ยนะครับ หรือว่า compile ไม่ได้เนี่ยเขาเรียกว่า compile error ก็คือ ไม่รู้ว่าที่เราเขียนเนี่ยมันหมายถึงอะไร ไม่รู้ว่าที่เราเขียนเนี่ย มันเป็นภาษาคอมยังไง ไม่รู้จะแปลเป็นยังไงนะครับ ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าไอ้คำสั่ง printf เนี่ยนะครับที่ให้พิมพ์เนี่ยมันออกแบบมาเนี่ยนะครับให้พิมพ์แค่ตัวอักษรเท่านั้นเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะพิมพ์เลข3บวก7เนี่ยนะครับ เราต้องพิมพ์ไปตาม รูปแบบของมันนะครับ ก็มีรูปแบบหนึ่งที่สามารถพิมพ์ตัวเลขก็คืออย่างนี้ครับ ปึ๊บให้พิมพ์คำว่า %d นะครับ ตัวนี้จะหมายความว่าเฮ้ยมันจะแทน %d เนี่ยด้วยตัวเลขด้านนี้ ซึ่งเราแทนตัวเลขด้านนี้ว่า3บวก7นะครับ พอผม run ปุ๊บนะครับ compile ปุ๊บจะผ่านแล้วมันก็โอเคผ่านนะครับ แล้วก็ run แล้วก็จะบอกโอเค hello world ได้10นะครับ hello world ได้10แล้วก็10ต่อ เดี๋ยวผมขอใส่ space bar แล้วกัน แล้วก็ลอง run ดู ปึ๊บ โอเคครับ ทีนี้บอกว่าเฮ้ยอยาก enter ทำยังไง มันแบบอยากให้มันอยู่คนละบรรทัดทำยังไงนะครับ ก็ ให้พิมพ์คำว่า backslash n นะครับ ตัวนี้นะตัวนี้ครับ ผมไม่ได้จะเรียกว่า backslash หรือเรียกว่า slash นะครับ มันจะหมายความว่า ตัวอักษรเป็นที่เป็นตัว enter ครับ พอ run ปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ โอเค เสร็จปุ๊บ ถามว่าเฮ้ย มันมีรูปแบบอย่างนี้รูปแบบเดียวเปล่าวะ ก็ถ้าเกิดลอง search Google นะครับ ผมเป็นคนง่ายเรียบง่ายนะครับ อยากจะรู้ว่า เฮ้ย มันเขียนรูปแบบไหนได้บ้างครับ ก็ลอง search คำว่า C นะครับ แล้วก็ basic programming นะครับ มันมีเยอะแยะนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีหน้าหนึ่งครับ ผมขออันหน้านี้แล้วกัน ลองกดดูก็เจอครับ จะเป็นหน้าบอกว่าโอเค เฮ้ย เวลาจะพิมพ์เนี่ย ไอ้รูปแบบเนี่ยของการ printf มีรูปแบบไหนบ้าง อย่างเช่นนี้เขาบอกโอเค %i หรือ %d เนี่ยได้เป็น int เป็น char เป็น float เป็น double เป็น string นะครับ ก็ ลองไปเล่นดูแล้วกัน ซึ่งไอ้ int char float double string เนี่ย เดี๋ยวจะได้เรียนกันคราวหน้านะครับผม อ่ะต่อมาครับ เราพบว่าโอเค %d เนี่ยเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ผมจะมาลองอีกอันหนึ่งนะฮะก็คือว่า คำสั่งฟังก์ชันอื่นๆครับ อย่างเช่น ผมบอกว่าอะไรครับ ถ้าเกิดมาถึง run ครั้งแรกเนี่ยจะมาที่ int main ใช่ไหมครับ ทีนี้คนคงสงสัยว่าเฮ้ยถ้าไม่มา int main แล้วมันไปอันอื่นได้เหรอ นะครับ สมมติผมบอกว่า เฮ้ย อันนี้เนี่ยผมเป็นint plus แล้วกัน นะครับ และ int plus เนี่ยผมก็ print อย่างนี้เลย Print %d 3บวก7นะครับ ถามว่า ทำงี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะมา print main จริงไหมนะครับ ก็ลอง compile ดูนะครับ แล้วก็ run ดู แล้วก็ run ดูนะครับจะพบว่ามันมีแค่ hello world ครับ มันไม่มี print f เปอร์เซ็นต์มันไม่มี print เลข 10 เพราะว่า คำสั่งเนี่ยมันจะมาแค่ตรง main ถูกไหมถ้าถามว่าเฮ้ย แล้วถ้าเกิดจากมาอยู่ตรงนี้เนี่ยจะใช้ยังไงนะครับ ก็อันเนี้ยเขาเรียกว่าฟังก์ชันนะครับ เนี่ยที่เขาเรียกว่าฟังก์ชัน ที่เขาเรียกว่าฟังก์ชันเพราะว่าพอเราออกแบบมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถออกแบบได้ว่าเฮ้ยข้างในเนี่ยมันทำงานยังไงบ้าง อย่างเช่นผมบอกว่าอันนี้ข้างในมันทำงานคือยังไงก็คือ ให้มันแสดงตัวเลขออกมานะครับ ผมก็สั่งเลยครับ plus เห็นไหมครับ อันนี้คือการสั่ง อันนี้คือการสร้าง เราสร้างว่าถ้าเกิดมี plus นะที่อยู่ในปีกกานี้นะครับ ปีกกาปีกกานี้นะครับ ที่อยู่ในปีกกานี้ไอ้ plus ที่อยู่ในปีกกานี้มันทำอะไรไปนะ เวลาเราสั่งเนี่ยมันจะทำตามนั้นหมดนะครับ อย่างเช่นผมสั่งว่าโอเค ให้มัน แสดงเลข3บวก7นะครับ แล้วก็ ผมอาจจะบอกว่าโอเคไม่พอว่ะ แสดงอีกเลขด้วยก็คือ3บวก7เติม นี่นะครับ enter 3บวก7แล้วก็แสดงเลข5คูณ9บวก3โอเคนะครับ แล้วก็ compile อาจจะพบว่าเฮ้ย มัน error อีกแล้ว มันไม่รู้จักอีกแล้ว เพราะว่า เฮ้ย เราบอกว่าใช้ plus แต่ว่ามาถึงเนี่ยมันมาที่ main ก่อน แล้วเราใช้ plus เลย มันไม่รู้จัก plus คืออะไรใช่ไหมครับ เราก็ทำการย้ายโค้ดกันครับ พอมันต้องย้ายก่อน เพราะว่าคอมมันอ่านจากบนลงล่างใช่ไหมครับ ถ้าเกิด plus อยู่ข้างล่างปุ๊บ มันก็ไม่รู้จักดิครับว่ามันคืออะไร เราเลยต้องประกาศสร้างก่อนว่าเฮ้ย plus อยู่ plus นะ plus คือ print f print f อย่างนี้ โอเค อย่างนี้พอแปลปุ๊บ ก็จะรู้เรื่องละโอ้โอเค เข้าใจแล้วครับ ลอง run นะครับ ก็จะได้อย่างนี้ครับ 10 แล้วก็บวกกับ 38 โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ผมจะประกาศกี่อันก็ได้ครับ มันไม่ว่าครับ ผมจะประกาศ int minus ก็ได้นะครับ แล้วข้างในก็ เหมือนกันนะ print f เหมือนกัน print แม่ง อุ้ย แล้วผมก็ print เหมือนกันได้ ผมจะประกาศสักร้อยกี่ร้อยกี่พันอัน มันก็ไม่ว่านะครับ แล้วผมก็เนี่ย ผมก็จะแปลปุ๊บ compile แล้วก็ run ทุกอย่างก็ได้เป็นปกติสุขนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือถ้าเกิดผมใช้ minus แทน minus ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะถามง่ายๆนะครับ ผมจะถามง่ายๆนะครับ ผมจะไม่ใช่ถามง่าย ผมจะให้ดูอะไรน่าสนใจนิดนึงครับ ก็คือว่าการคิดเลขของคอมเนี่ย มันไม่เหมือนคนอย่างหนึ่งคือ มันจะให้ความสำคัญของสัญลักษณ์ด้วยนะครับ สมมุติว่าผมบอกว่าเฮ้ย ผมจะลองพิมพ์เลข example 1นะครับ example นะครับ เลขนี้เนี่ยมันพิเศษหน่อยตรงที่ว่า ผมก็จะพิมพ์ ตัวเลขเหมือนปกติเนี่ยแหละ นะฮะแต่ว่าข้างในเนี่ย ใส่การคำนวณที่มันดูแบบ อาจจะงงนิดนึงหน่อยนะครับ ผมก็ถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดคนทั่วไปคิดนะครับ3บวก5คูณ7คูณ3 3คูณ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมลบเลขใหม่ เดี๋ยวผมพิมพ์ใหม่นะครับ โอเคครับผมคิดเลขได้แล้วครับตะกี้นั่งคิดอยู่ตะกี้ว่าเลขอะไรเหมาะดีโอเคก็สมมุติว่า ผมนะครับปริ้นเลขนี้นะครับออกมานะครับ print f เลขนี้ออกมานะครับ3บวก4หาร7คูณ9หาร2นะครับถ้าเราคิดเลขแบบทั่วไปนะครับ จะได้อะไรครับเดี๋ยวผมลองคิดให้ดูก่อนนะครับ3บวก4นะครับ อีกแล้วครับเอาใหม่นะครับ3บวก4ได้7เอ้ย
เขียน
ผมกดเกินนะครับ3เอ้ย3บวก4หาร7คูณ ไม่ใช่คูณดิวะ ผมกดเลยอีกแล้วนะครับไอ้บ้าเอ้ย เอาใหม่นะครับ3คูณ4นะครับ
บวกไง3บวก 4
เฮ้ย ผมไม่ได้เล่นมุกนะครับ3บวก4นะครับแล้วก็หาร7นะครับ เบอร์เริ่มเบอร์ละ3บวก4ก่อนอะไรวะเนี่ย <laughs> หาร7นะครับโอเคบวก9นะครับ คูณ2เนี่ย มันจะได้20ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเอาคอมมาคำนวณครับ เฮ้ยแป๊บนึงนะครับทำไมมันขึ้นอย่างนี้ครับอ๋อ แต่ถ้าเราคอมคำนวณครับผมเอา compile นะครับแล้วก็ให้คอมคำนวณนะครับตรงดูนะครับตรง plus นะครับเดี๋ยวผมขอลบตรงอื่นไม่เกี่ยวข้องทิ้งก่อนนะครับ ใช้คำสั่ง example นะครับ example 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 นะครับ จะได้อะไรนะครับปื๊ด แล้วก็ run นะครับ จะได้21ครับเห็นไหมครับว่าตะกี้นะครับคิดเลขสดๆเนี่ยเราจะได้20แต่ทำไมเอาคอมคิดได้21นะครับที่มันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์นะครับมันมีวิธีการคิดเนี่ย เรียงตามอย่างแรกครับเวลาคิดเนี่ยมันไม่ได้คิดจากซ้ายไปขวาธรรมดาครับมันเรียงตามความสำคัญของตัวอักษรของเครื่องหมายครับก็คือมันทำนะครับมันจะเห็นว่าเครื่องหมายหารเนี่ยสำคัญกว่าเครื่องหมายบวกธรรมดาครับเครื่องหมายหารกับเครื่องหมายคูณเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับจากประโยคนี้ครับจากประโยคนี้นะครับเครื่องหมายหารกับคูณสำคัญที่สุดมันเลยทำหารกับคูณก่อนแล้วค่อยทำบวกนะครับถามว่าเอ้ย4หาร7มันได้อะไรวะ ถ้าเป็นคอมนะครับถ้าเราบอกว่าโอเค4หาร7เนี่ยมันมองจำนวนเต็มเนี่ยมันบอกว่าโอเค4หาร7มันควรจะได้0จุดกว่าๆใช่ไหมครับคอมมันก็บอกว่าเฮ้ยถ้ามันจำนวนเต็มกูตัดทิ้งเลยกลายเป็น0มันก็เลยเหมือนกับ3บวก0คูณ9บวก2ที่ได้18นะครับก็เลยได้21ถูกไหมครับพอผมลองรันนะครับ ก็จะได้เลขเท่ากันอย่างนี้ โอเคครับก็ รอเจอวิดีโอหน้าครับสำหรับการเรียนภาษา C ที่ลึกขึ้นครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ